อย่างชอบเลย
Team match, let's go.
ต้องดันนะแบบเนี้ย
ผมเป็นหัวโจกกันดันเอง อุ้ยผมจะตายว่ะขวาไม้ไม่ใครช่วยผมได้ปะไม่งั้นผมตายว่ะ
First point for the red team.
<laughs> กูดันไปกูโดนขวาผมโดนขวาไม้สองตัวเลยมันคอร์ดผมอะ
เขาดันผมวะใครคอผมได้ปะ
Cover me.
กดอยู่
Dead.
แต่ผมเล่นขวากับพี่ดีให้
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งซ้ายไปแล้วซ้ายดันไปแล้ว
ซ้ายสองซ้ายสอง
Kill.
หมดเอ้ยซ้ายไปอีกตัวหนึ่งซ้ายไปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววิ่งไปลอยหลังให้
เชิงอยู่
โอเคยิงให้ตาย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  ซ้ายตายหมดซ้ายตายหมด
ขวาพี่ขวาตัวนึง
ขวาตายซ้ายมา
ขวาอีกตัวนึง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 
ซ้ายมาซ้ายมา
ขวาตายซ้ายตลก
เดี๋ยวกลับไปเล่นขวาให้แป๊บนึง เขาดัก
ไปโอ้โหกูเกือบตาย
เชี่ยกูออกไปยิงไม่โดนอีกวะ ขวามาสองขวามาสอง
ขวาระวังขวาด้านหน้าบ้านพี่ผมรีเลือดอยู่นะ
ขวามาแล้วเจ็บเจ็บเจ็บในตู้อ่ะ
No mercy.
ตาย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 
วิไอ้เหี้ยกูโดนเน็ตอีกแล้ว ผมรีเลือดอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
วิ่งมา
โดยปอดปาระเบิด
มัน drop shot
ปอนเข้ามาแล้ว
ขวามาตัวหนึ่ง ขวาแตกเอ้าไอ้เหี้ยแม่งไม่แตกขวาเจ็บมากดอกเดียวตายสวย
ตายตายตายขวาตาย ขวาตายสอง
เฮ้ยผมได้เหลี่ยมเฮ้ยผมได้เหลี่ยมเล่นแล้วว่ะตรงผมแม่งสวยว่ะ
เฮ้ยขวาสอง
ขวารออยู่รอขวาอยู่
เก็บอยู่พี่ ผมคอให้
สวย เดี๋ยวเล่นตรงนี้ให้
ผมตกนะพี่ผมคอไม่ได้
Kill.
ตาย
The blue team is in the lead.
มันอยู่สูงตัวหนึ่ง
หมด
ผมคอสขวาให้พี่อยู่พี่โอ้โหโดนเน็ต
เฮ้ยแม่งรู้อีก กูอยู่ที่เดิมด้วยแหละ
ขวาไม้ตัวหนึ่ง กลางตัว
หนึ่งกลางตัวหนึ่ง
ขวากล่องวัด
ซ้ายซ้ายมาซ้ายมา
ขวาเจ็บขวาเจ็บไอ้กลางเจ็บกลางเจ็บ
โอ้โหเฮีย คนละตัวเลยเล่นกันคนละตัวหมดเลย โอ้โหตายกันตัวไกล
ขวาด้านหน้าบ้านพี่เยอะมาก
ดูแล้ว
ต้องดันน่ะ
ช่วยอยู่
Killing spree for the blue team.
อยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
ขวาระวังขวาหน้าบ้าน
ตายตายเอิญตาย
เดินดิเดิน
พี่เดินขวาได้พี่เดินขวาได้ผมล็อกให้ได้
เดินแล้ว
โอเครออยู่รออยู่รออยู่ โอ้ยเชี่ยกูโดนกลางกลางมา
สอง
สวยตะบาสรอตรงนั้นเลยตะบาส
สวยพี่ เฮ้ยเอียดแม่ผมเลย
แม่งไม่ตาย
โอ้โห
โอ้โดนระเบิดเดินนี่อีก
โอ้แพ้ปอนโอ้โหเฮียแม่งใจดีแม่งใจกูสาวด้วยสัตว์
เจ็บป่ะพี่สวย
เจ็บตาย
ตัวนึงพี่
โอ้โหเฮียกูตาย
74ว่ะกล่องวัดตัวนึงแล้วขวากล่องวัดอะ
ซ้ายเจ็บกล่องใกล้หน้าบ้านเราตอนหน้าบ้านเราเจ็บ
ตายโอ้ยมัน
ขวาลอยเฮ้ยสายมาตัวนึงไอเอิญเล่นซ้าย
โอ้ถบกูขวาสอง
Killing spree for the red team.
ขวา
กลางมาตัวนึงกลางมาตัวนึง
ขวากล่องเนียนขวาใกล้เลย
โอ้มันเอาเพื่อนโคบอยู่
ผมโดดเอาให้เจ็บมาก
ขวาสอง
ไปทางทีมแล้ว
สองตัวพี่ขวาสองตัว
เจ็บ
โอ้
Expired.
สวยพี่
โอ้
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
เฮียเฟียสเดินมา
ขวามีตัวนึง
ขวาใกล้
Clear!
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายตัวนึงซ้ายไม้แล้วก็ขวากล่องวัดสวย
ตาย
เฮ้ยเราโซนได้แล้วขวาไม้ตัวนึงนะพี่
เข้ากลาง
โอเครออยู่โอ้โหเฮียมันป่ามาโดนกูอีกแล้ว
ตาย
ขวาสองตัวขวาสองตัวนะระวังหลุดนะ
อุ้ยเฮียโดนกลางเล่น
ระวังซ้ายให้หน่อยระวังซ้ายให้หน่อย
ขวาไม้ตัวนึง
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
กลางตัวนึง
เข้ากลางคนสวย
สวยพี่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตีนใจเย็นมันก็รอเหมือนกันกลางตัวนึงกลางตัวนึงเอากลางได้กลางตัวท้ายกลางเจ็บกลางเจ็บสวย
เฮียตึงอีกแล้วกูตึงทุกเกม
Marked a location.
Team match. Let's go.
เฮ้ยไอเฮียเอ้ยผมเอากอซ่ามาว่ะที่หาย
เฮ้ยทีมอย่ายิงนะเว้ย
เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายด้วยกัน
The blue team has scored for the first time.
ดักอยู่ดัก
เย้ได้มาสองตัว
ดักซ้ายอยู่
พัดจากพระนครนี่เลยไปก่อนเลยผม
ดักซ้ายอยู่ซ้ายแม่งไม่โผล่มาเลยดักทางตาบาสอยู่ดักซ้ายอยู่ดักซ้ายอยู่ดักทางตาบาสอยู่
ผมคอสขวา
ซ้ายสองตัวอยู่ซ้ายสองตัว
โอเคโอเครออยู่รออยู่
ผมล็อกขวาให้
มันดันขวาแล้วต้น
เหี้ย
เอ้า
แตก
ซ้ายยิงฟรีฮัลโหล
ใช่โดนซ้ายเหมือนกัน
เออ กูจะไม่อยู่กับที่ไรเหี้ย เอาไป กิน
ซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายเจ็บมาก ซ้ายแตกซ้ายแตก โอ้ยเหี้ยแม่งดัก ponzai ดักซ้ายอยู่ สวย
ซ้าย97ผม มันเจ็บแล้วนะมันอยู่ตรงไม้ซ้ายริมด้วยแล้วก็ อะไรเดี๋ยวเราซ้ายเอาผมปะ
Killing spree for the red team.
กูโดน ซ้ายยิงไอ้ปอนอยู่ตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยเหี้ยคูณ3หมดเลยนี่หว่า เล่นคูณ3แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมยังยิงไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยปอนยิง
Target down!
เอินตายเอินตาย
ไอปอนดัน ไอปอนดัน
เฮ้ย กลางเจ็บมาก
อย่ายิงนะ
กลางเจ็บมากด้านขวา
ระวังซ้ายโผล่
โอ้โหขวาตัวหนึ่งไกลๆเรียบร้อย
เรียบร้อย มันนำ
เฮ้ยเจเรา comeback อยู่พี่
เฮ้ยเราต้องดันมันนะไม่งั้นมันเล่นยาก
ใช่ผมว่าเราต้องดันไปเลยอย่าดักเลย
ขวาเจ็บ
Expired!
ขวาใต้ตัวหนึ่ง
The blue team is in
ดันเข้าไปกลางแล้ว สวย
น็อกสองแล้ว ตายแล้วกูขวาอีกตัวนึงพี่ผมจะตายว่ะ
ไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว เขาอยู่
Clear!
ตายตายตาย ponzai ตาย โหเฮีย
I need a weapon.
ขวาสองตัวขวาสองตัว
น่าจะโดนระเบิดเจ็บ
ผมโดนสายยิงไอ้เหี้ย
Cover me!
เฮ้ย
ตอนนี้เจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกัน
เอออันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
โอ้โหมันมี2ตัวไม่ใช่ตัวเดียว
บอลไซเจ็บ
เฮ้ยเฮียบอลใครขวา เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งเนียนอยู่ด้านขวาสุดตรงซอกตรงซอก
The blue team is unstoppable!
สวย
ระวังตายนะ
สวยนำแล้วเนียนให้เนียนอยู่ตรงซอกนี้ให้ เบอร์สองเห็นปะทีมเห็นพี่ปะพี่เนียนอยู่ด้านหลังนะ
ผมเห็นพี่ ผมโดนเนตว่ะ
เออยู่หลังไม้ขวา
เอ้า
ซ้ายมา
เขาเดินซ้ายว่ะ
หัวแตก กลางมากลางมากลางมา
มีขวา
เฮ้ยกลางกลางกลางไกลๆตัวนึง
โล
เออมีเลือดเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน
เออพี่เคอแล้วผมเนี่ยพี่เคอผมได้อยู่สวยเลย
ได้ได้ได้ มันอยู่หลังกำแพงไอ้ที่มันเนตมาแป๊บนึงโอ้โห
มันเน็ตเหมือนกัน
ไม่ได้พักเลยที่เลือดกูนะ
ตายตาย
โอ้โหแม่งเนตมา เยอะ
แม่งมันดักแล้วอ่ะมันดักแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
ถอยแล้วดักก่อนถอยแล้วดักก่อน เฮ้ยเฮียโหกูตายฟรีอีกอะมันมาแล้วขวาสองตัว ขวาสองตัวดันแล้ว
ตอนเจ็บ
ตายตาย
เหลือสองตัวเหลือแค่สองตัว
เจ็บเจ็บทีม ตายตาย
สวยเหลือตัวเดียว ซ้าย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 
Blue team victory.
มันตัวอย่างงี้
ต้องอย่างนี้
โอ้ยพี่ติด8ไว้เกมนี้เจดู
สอง
มองมาที่3คิว